คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลาง ในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชค โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจากละออง channel ค่ะ
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะในโค้งสุดท้ายนะคะ ก็หลังจากไม่ได้ลงคลิปไปสองวันนะคะท่านผู้ชมแอดก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็ติดธุระนะคะท่านผู้ชมก็เลยไม่ได้นำเสนอตัวเด็ดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะก็ขาดไปสองวันนะคะก็ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอต่อนะคะท่านผู้ชมคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะเป็นวันสิ้นเดือนกรกฎานะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่ทุกคนรอคอยนะคะ รอความหวังว่างวดนี้เราจะโชคดีไปด้วยกันนะคะท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนคู่ไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมานำเสนอความฝันของปู่ขอนแก่นในโค้งสุดท้ายนะคะเพราะว่าเมื่อวานปู่ก็โทรมาบอกแอดนะคะท่านผู้ชมบอกว่าฝันดีนะคะก็เลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ซึ่งคลิปก่อนนะคะแอดก็นำเสนอไปสองคลิปแล้วนะคะท่านผู้ชมของปู่นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปที่สองนะคะแต่ว่าสองคลิปก็ให้มาสามชุดนะคะ ก็จะมีห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้าและก็คลิปแรกให้สองหกหกสองนะคะ อันนี้คือตัวเลขของปู่ขอนแก่นนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับปู่พร้อมกันนะคะว่าปู่มีตัวไหนมาเพิ่มเติมอีกนะคะหรือว่าปู่จะฝันอะไรยังไงก็ช่วยกันตีความฝันของปู่นะคะเพราะว่าปู่ก็ฝันได้แม่นมากนะคะถ้าใครตีเป็นนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่างวดนี้ปู่เลขความฝันของปู่จะเข้าอีกนะคะท่านผู้ชมคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับปู่นะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับปู่พร้อมกันเลยค่ะ ค่ะนมัสการค่ะปู่
เออเป็นไงเนาะโยมรองเจริญพรเจริญพร
เจ้าค่ะปู่อ๋อ
ฝน
ปู่คะวันนี้ก็จะมาตามความฝันของปู่ในโค้งสุดท้ายค่ะปู่
เด้อ
ฝันดีไหมคะปู่
ฝัน ฝันอยู่แต่มันจะดีไหมล่ะมันฝันมันฝันถ้าเป็นฝันฝันฝัน หลายวันแล้วล่ะฝันได้สองสามวันแล้วล่ะสามวันสี่วันแล้วล่ะฝัน
อ๋อ เจ้าค่ะ อ๋อ
เออ ฝันมันก็ฝันเกี่ยวมันไม่มันไม่เป็นหวยหรอกฝัน มันเป็นฝัน ยังไงอะฝันว่า ฝันว่าไปหลวงปู่ไปยิงเขาไปยิงคนเนี่ยแหละไป เอาปืนเนี่ยแหละสั้นเนี่ยไปยิงเขายิงออกเปิ้งเปิ้งไปเนี่ยแหละ
อ๋อ ค่ะ
เออก็เลยยิงไปก็เลย เอ๊ ยิงผู้ชายห้าคนตายเลย
อ๋อ ค่ะปู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นงานวัดงานอะไรหรอกเขามาทำอะไรก็ไม่รู้มา เห็นเขาอยู่ แถวบริเวณ วัดหรือบริเวณไหนก็ไม่รู้มัน ไปยิงเขาตายห้าคนเลยทีนี้ตายตาย พอดี
อืม
เลือดเขาก็เลยมาถูดหลวงปู่เลือดเลือดคนตายน่ะนะ
ค่ะปู่
มันมาเด่นใส่กระเด็นใส่
อ๋อ
มันมากระเด็นใส่หลวงปู่หลวงปู่ก็โอ๊ยทำไงเนาะเธอกลัวตำรวจจับทีนี้
ค่ะ
ไปไหนเนาะถึงจะ เลือดก็มีอยู่ในจีวรทีนี้ทำไงเนาะทีนี้ พระก็ขาดจากพระแล้วเป็นปาราชิกแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้
อืม
ตกใจก็นึกว่านึกว่ามันเป็นเรื่องจริง
เจ้าค่ะปู่
เลยตื่นขึ้นมาก็เอ้า ฝันเนอะฝันแบบไหนทำไมฝัน
อืม
มีเลือดมีอะไรไอ้ติดจีวรน่ะดวงรองมันมันเด่นมาใส่จีวรพระเนาะ
โอ้ก็ถือว่าฝันดีเนาะปู่เนาะสงสัยปู่จะได้โชคงวดนี้ค่ะปู่
เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันหลวงปู่ก็เอ๊ะมันอะไรของคนก็หลวงปู่ไม่ใช่ห้าเจ็ด
กล้า อย่าเสียงดัง
แปดเออคนก็บางคนก็แปลไป
กล้า ลดเสียงหน่อยนะ ค่ะปู่
บางคนก็ก็ เออ บางคนก็แปลหลวงปู่ไม่ใช่ห้าเจ็ดห้าแปดเออ ห้าเจ็ดหลวงปู่ก็บอกไปแล้วว่าหกห้ากับห้าเจ็ดห้าตั้งแต่คลิปที่แรกนั่นน่ะแต่ว่าแต่มัน
อืม ใช่ค่ะปู่
เออว่ามัน บางก็ก็ว่าห้าแปดไม่หลวงปู่ก็ไม่รู้เหมือนกันปืนสั้นนั่นแหละมันยิงออกมันออก
อ๋อ
ไม่ใช่มันจะออกเลย อ้าวมันยิงออกโป้งโป้ง ผู้ชายห้าคนมันก็เป็น ไม่ใช่จะมีห้าได้จุลอง
ก็
ผู้ชายห้าคนนะผู้ชาย
ค่ะปู่ก็น่าจะเป็นแปดห้าศูนย์ไหมคะปู่เพราะว่าตายก็เป็นศูนย์เนาะ
ก็ไม่รู้แหละมันมันเป็นห้าเจ็ดห้าแปดหลวงปู่ก็ไปเอาแค่เนี้ยเพราะว่ามัน
อ๋อปู่แปลได้สองตัวเนาะ
เอาห้า เออ เอาห้าไว้หลักสิบอะไรเนี่ย
ห้าเจ็ดกับห้าแปดนะปู่เนาะ
อืมแต่ว่าก็ไม่ชอบหรอกพูดถึงหวยห้าแปดนะหลวงปู่ไม่ชอบแต่ว่า ก็แปลรวม
อ๋อ
แปลรวมๆไปมัน ที่จริงหัวห้าวันออกวันจันทร์มันไม่ค่อยมีแปดเออแต่งวดนี้มันจะมีไหมล่ะมันก็ไม่แน่เหมือนกันแหละเนาะมันออกได้ทุกตัว
วันวันจันทร์มันน่าจะมีเจ็ดค่ะปู่
อืม นั่นแหละหลวงปู่เลยเตว่าห้าเจ็ด
ใช่โอ้ยปู่
พระเนี่ยบ้านหลวงปู่เนี่ยพระเนี่ย
ค่ะ
พระเนี่ยเป็นเจ็ด แต่ทางอื่นจะแปลเป็นอะไรไม่รู้นะพระเป็นเจ็ด
อ๋อ ค่ะ
คนตายห้าคนก็ห้าเจ็ด หลวงปู่แปลแบบนี้
ห้าเจ็ด โอ้ยตรงตรงใจแอดเลยค่ะปู่เพราะว่าแอดก็จะซื้อห้าเจ็ดห้าแปดค่ะ
อืม ห้าเจ็ด เออทางคนเจ็ดเป็นหนึ่งก็ได้เอ้าถ้าเจ็ดเป็นหนึ่งก็เป็นห้าหนึ่งเอ้า
อ๋อ อ๋อกันห้าหนึ่งเนาะปู่เนาะ
อ่าถ้าโยมคิดอย่างนั้นอ่ะเออถ้าจะ
อืม
ถ้าคิดว่า เออเอาห้าเจ็ดกับห้าหนึ่งนั่นน่ะ หลวงปู่ว่าแบบเนี้ย
ค่ะ
มันจะเป็นหวยบนมันจะเป็นหวยบน
อ๋อ
เพราะว่ามัน มันมันมันยิงเขาตายยิงอยู่ข้างบน
ค่ะปู่
มันจะเป็นหวยบนก็อาจจะเป็นไปได้หลวงปู่ว่าเนี่ยลักษณะเนี้ย
อืมค่ะ
อืม เพราะว่ามันคนตายมันมันมีมันเลือดมันมาติดหลวงปู่ด้วยมันเลยสงสัยโยมรอง
อืมค่ะปู่สงสัยจะได้โชคค่ะ
เออ
เอฟซีก็จะได้โชคค่ะ
แล้วถ้าเลือดเลือดคนตายแล้วมันก็เด่นใส่นะนะหลวงปู่มาเด่นใส่หลวงปู่
อืม
ไอ้คนห้าคนนั้นมันตายมันมีห้า มัน
ค่ะ
หลวงปู่เรียกว่าห้าเจ็ดไหมล่ะเพราะว่าพระบ้านหลวงปู่พระก็แปลว่าเจ็ดเนาะทางนี้เนาะ
อ๋อค่ะปู่
อืม แต่ทางอื่นเนี่ยหลวงปู่ไม่รู้แต่บ้านหลวงปู่ก็แปลว่าพระเป็นเจ็ดเป็นอาจารย์แบบนี้แหละจนว่าเขาเรียกอาจารย์
อ๋อค่ะ
อาจารย์เขาเรียกว่าจอจานก็เลยเป็นเจ็ด
จานก็เจ็ดนะ
ก็เลยว่าห้าเจ็ด หลวงปู่ว่าแบบเนี้ย เออ เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันแหละพูดถ้าเป็นพูดถึงเซียนเนาะ
ค่ะ
แต่เซียนหวยเขาว่าอย่างนั้นเขาว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเขาว่าลักษณะนั้น
ใช่ค่ะปู่กันกันไว้บ้างเนาะปู่เนาะ
เออ เออเธอชอบว่าเจ็ดห้าหนึ่งห้าเจ็ดเป็นลักษณะแบบนั้นอ่ะ
อ๋อค่ะ
ปืนไม่ต้องแปลมาใส่หรอกเพราะว่าปืนเนี่ย ก็แล้วแต่คนจะแปลนะ หลวงปู่ก็แปลได้แบบนั้นไอ้หรือว่า ไอ้ปืนเนี่ยมันก็พูดถึงถ้าปืนมันก็แปดนั่นแหละปืน
ใช่ค่ะปู่
ถ้าตามหลักการนะปืนมันก็ต้องเป็นแปดอยู่แล้วล่ะปืนนั่น ปืนสั้นมันยิงออกแล้วมันไม่ใช่ยิงยิงเอาหลวงปู่ไอ้ มีลูกไหมเอามันก็มีลูกแหละโยมเขาโทรมาถามถ้ามันไม่ลูกมันก็ไม่ตายหรอกคน
อ๋อ <laughs> ค่ะ
ปืนมันก็ต้อง มีลูกมันก็ถามโยมก็ถามได้นะบางคนก็โทร
อืม
ปืนมีลูกไหมหลวงปู่ก็มีแต่มันมีของคนของเขาเขาไม่ตายหรอกปืนก็มีลูกมันยิงโป้งโป้งออกไปยิงไปคนนั้นก็เดินไปอีกไปยิงคนนั้นอีกไปเดินไปยิงคนนั้นอีก
อืม ค่ะ อืม
ห้าคนน่ะ
ค่ะปู่โอ้
ผู้ชาย อืม เนี่ยเป็นแบบนี้ฝันนะ แล้วก็มันเลือดนะมันติดหลวงปู่นะเลือดมันติดจีวรหลวงปู่นะเลือดมัน เลือดคนตายนั่นแหละ เออ กลัวเขามาจับได้เหมือนกันแหละกลัวเขามาตำรวจมาเห็นโอ้ยหนีไม่รอดหรอกเพราะว่า เลือดก็อยู่จีวรก็มีตายตาย คิดอยู่ ไปมาก็เลยเอ้าฝันรู้สึกตัวขึ้นอ๋อแสดงว่าฝัน
อืม
มันไม่ใช่เรื่องจริงก็เลยเออเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะวะ
อ่า ค่ะปู่
เป็นตัวไหนเนาะวะหวยมันเป็นอะไรเนาะ หรือมันมัน ยังไงหรือมันจะถูกหรือมันจะยังไง มันจะยังไงก็ไม่รู้นะโยมลองแต่ว่าฝันแบบนั้นนะ เออฝันฝันลักษณะนั้นแหละฝันได้สองสามวันฝันลักษณะนั้นแหละ
แอด ค่ะก็ถือว่าฝันดีเลยค่ะปู่เลขจะเข้าอีกค่ะปู่
เออ ไม่ได้ไม่ได้ฝัน เออไม่ได้ไม่ได้ฝันเป็นเป็นหวยเป็นอะไรหรอกฝันลักษณะนั้นนะ
อืมค่ะ
แต่ หลวงปู่ก็เลยตีเป็นห้าเจ็ดห้าหนึ่งไปลักษณะนั้นแหละเออ เพราะว่า
ค่ะ
มัน หนึ่งนะไม่ มันมันมันไม่ชอบหรอกแต่ว่าหนึ่งเนี่ยหลวงปู่เอาเจ็ดนั่นแหละแบ่งออกมา
อืม
บางคนตีที่ธรรมดาแปลได้ห้าเจ็ดตัวเดียวนั่นแหละโยมลอง
อ๋อ ปู่เน้นห้าเจ็ดเนาะปู่เนาะ
เออ เออลักษณะ ถ้าใครไม่ชอบชอบห้าเจ็ดก็ห้าหนึ่งก็ลองดู มันเผื่อมันนั่น
อ๋อค่ะ
เนี่ยแต่ว่ามัน จะเป็นหวยบนนี่หลวงปู่ว่าแต่ว่าพวกหกพวกอะไรมันอาจจะเป็นอย่าง หลวงปู่ว่าหกสองเนี่ยถ้ามันสองหกอะไรมันจะ ที่หกห้าพวกนี้อาจจะเป็นข้างล่างก็ได้ที่หลวงปู่ฝัน
อ๋อค่ะค่ะ
คราวที่แล้วเออมันจะลักษณะนั้นก็ได้ หกสอง นี่ลักษณะ บางคนก็ว่าสองหก หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันก็เออหกสองสองหกสองเก้าเก้าสองนะก็ก็แล้วแต่คนจะแปลไปเนาะมันหลายคนหลายหลายนั่นเนาะโยมลอง
ค่ะปู่
แปลไปหลายตัวมันก็หลายตัว
อืม
ไม่อยากให้หลายตัว เออ ธรรมดาหลวงปู่จะฝันแม่นๆคืนวันหวยจะออกแต่คืนนี้คืนตอนนี้คืนสุดท้ายเลยเนี่ย
อ๋อค่ะปู่
ลักษณะแบบนี้บางบางบางงวด เออจะได้ลักษณะแบบนี้
อืม
จะถูกไม่ถูกแต่ในคืนนี้คืนสุดท้าย ไอ้ญาติโยมไปเสี่ยงเสี่ยงเอา
ค่ะ
ลองดูที่ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด ค่ะปู่ห้าแปดแล้วก็ห้าหนึ่งนะคะ
เนี่ย เออสามตัวเนี่ย
ค่ะ
เออแล้ว ลองลองลองมาเสี่ยงดูเสี่ยงทายดูมันจะใช่ไหมดูมันยังไง
ค่ะแล้วก็ไอ้
แต่มันคิดว่ามันจะอยู่บน เออ
ค่ะปู่แล้วก็ไอ้คลิปก่อนก็มีสองหกเนาะปู่เนาะ
เออสองหก
สองหกแล้วก็หกห้าเนาะแล้วก็ห้าเจ็ดเนาะปู่
เออ เนี่ย
อ๋อ
มันลักษณะคล้ายๆจะเป็นห้า มันต้องเป็นห้ามันต้องมีห้ามันตายคนห้าคนตายห้าคนนะมัน
ค่ะ
เออไม่ได้ฝันว่าจะ เป็นหวยเป็นเบอร์อะไรหรอกฝันแบบนั้น
เอ๊ะห้าศูนย์มันจะมาอีกไหมเนาะปู่เพราะว่าตายห้าคนก็เป็นห้าแล้วก็ตายเป็นศูนย์ค่ะปู่
ไม่รู้
ไม่แน่ใจค่ะอ๋อ
มันก็ออกได้หมดนั่นแหละแต่ออก แปดสามมันออกสามแปดได้เนาะ
ใช่แอดว่าน่าจะกันห้าศูนย์ไว้สักตัวเนาะปู่เนาะ
เออ อืมแต่มันก็แล้วแต่ที่จริงแล้วผมก็ไม่อยากให้หลายตัวหรอกแต่ตัวเดียวสองตัวนั่นแหละแต่ตัวเดียวมันก็จะแม่นเกินไป
อ๋อ ค่ะปู่
มัน เออ มันจะ ถ้าตัวเดียวมันก็จะ มันยังไงอะตัวเดียวมัน
อืม
บางคนก็อยากได้สามตัวของหลวงปู่มัน
ค่ะ
บางงวดมันก็ได้สามตัวความฝันมันก็ไม่แน่นอน อืมเออ
อืม
บางงวดก็ถูกสามตัวบางงวดนี้มันยังไม่ฝันเป็นสามตัวเลยนะมันเป็นยังไงอ่ะ เนี่ย ก็ฝันแบบนั้นอ่ะ
ค่ะ
ฝันลักษณะนั้นอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ้าฝันดีเออถ้าฝันดีจะ โทรไปบอกกับลูกออมหน่อยดูที่มันไม่อยากให้ลงคลิปหลายคลิปมันเดี๋ยวคน
อ๋อ
ตามมัน ญาติโยมเขาจะตามเขาจะนั่นแต่อาจจะโอ้ทำไมหลายตัวไม่ได้หลายตัวหรอกหลวงปู่ให้ห้าเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ อ๋อ ก็งวด ค่ะงวดนี้ก็ฝันสามคลิปเนาะปู่เนาะสามรอบเนาะ
เออหลวงปู่ให้ห้าเจ็ด
แต่ว่าเลข ค่ะเลขก็ไม่เยอะหรอกค่ะปู่มีห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดห้าหนึ่งแล้วก็สองหกแล้วก็หกห้าค่ะปู่
เนี่ยมีสอง อืม
มีห้าชุดค่ะปู่ทั้งหมดเลขที่ปู่ตีให้ค่ะ
พวก เออพวกพวกอยู่ข้างพวกอยู่ข้างล่างหลวงปู่มันจะเป็นหก สองหกมันก็ไม่รู้นะอยู่พวกมีหกหกนะ
ค่ะปู่
เออมันเออ
อืม
มันก็แล้วแต่แล้วแต่คนจะชอบนะเออก็ไม่ชอบมันไม่เป็นไร
ค่ะ
เออหวยอย่างว่ามันหวยเนาะมันก็ มันก็ออกได้ทุกตัวนั่นแหละ
ใช่ค่ะปู่
เรามีบุญวาสนามันก็ถูกกันแหละ
ค่ะแต่ว่าวันนี้ปู่ก็เน้นให้ห้าเจ็ดเจ็ดห้าเม็ดเดียวเนาะปู่เนาะ
เออ
ค่ะวันนี้เน้นเม็ดเดียวเลยห้าเจ็ดเนาะ
ไอ้ ห้าเจ็ดตัวเดียวนั่นแหละหลวงปู่ว่าเพราะว่า
ค่ะ
แปลได้ คนตายห้าคนก็เป็นห้าแล้วก็ พระเนี่ยเป็น พระเนี่ยเป็นเจ็ด
ค่ะปู่
เพราะว่าบ้านหลวงปู่เขาแปลว่าอาจารย์อาจารย์แล้วก็อาจารย์อาจารย์ก็เป็นเจ็ดเขาว่าส่วนมากเขาจะแปลแบบนั้นนะโยมลองแต่ที่อื่นนะไม่รู้นะแต่ว่าแต่ว่าหลวงปู่แปลแบบ
อืม
นั้น
ค่ะปู่
แต่ว่าเลยเลยว่าห้าเจ็ด นั่นแหละ
อื ม
ห้าเจ็ดไปเลยไม่ต้องไม่ต้องเป็นเจ็ดห้าหรอกห้าเจ็ดไปเลย
อ๋อตรงๆเลยเนาะปู่เนาะแต่ก็กันไว้บ้างค่ะปู่
เออ เออก็แล้วแต่ละเอาคนปู่ก็คิดนะหลวงปู่ก็จะซื้อห้าเจ็ดนั่นแหละ
ค่ะก็ก็ตรงกับไอ้เลขไอ้จอมปลวกเลยค่ะปู่ที่แอดไปส่งวันนั้นโอ้ยเห็นห้าเจ็ดชัดมากเลยค่ะปู่
เขาจะยังไม่ซื้อ อ้าวจอมปลวกที่ไหนอ่ะ
จอมปลวกที่สวนของแอดที่แอดลงคลิปไปแล้วค่ะโอ้ยชัดจริงๆค่ะปู่ถ้า
ที่บ้านโยมรอง
เอฟ ซี ได้ดูค่ะ
เอออยู่ใน
ที่สวนสวนเงาะอาปูที่แอดไปขอเจ้าที่จอมปลวกอาปู ขอเป็นงวดแรกค่ะ ค่ะ โอ้ยใครโทรมาเนาะอีกนะคะค่ะก็งวดนี้ปู่มั่นใจในความฝันไหมคะปู่
เออ
ค่ะได้ยินแล้วค่ะปู่
เออผมได้ยินโยมละอองพูดแต่ยินค่อยแต่ว่าพอได้ยินอยู่ได้ค่อย
อ๋อ อ๋อ ค่ะค่ะปู่เอมั่นใจในความฝันไหมคะในงวดนี้ค่ะปู่
มั่นใจอยู่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่
อ๋อ มั่นใจห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะปู่เนาะ
เด้ออย่าว่าร้อยผมผมไม่เคยให้ร้อยหรอก
<laughs> ห้าสิบห้าสิบหรือว่าจะมาห้าศูนย์ไหมเนาะปู่
ไอ้ ความฝันนั่น
<laughs> ไม่แน่เนาะ
มันมันไม่แน่มันนอนหลอกหวยนั่นน่ะ
ค่ะปู่
มัน
ค่ะวันนี้ก็ให้ปู่อวยพรให้
เออมันมัน
เอฟ ซี หน่อยค่ะ ปู่จะได้โชคดีไปด้วยกันค่ะ
เออ ก็ให้ญาติโยมทุกคนนั่นแหละพิจารณาเอาที่หวยหลวงปู่ฝันแต่ไม่อยากให้ตัวน่ะเน้นเนี่ย ก็ไม่ถึงกับเน้นหรอกให้ห้าเจ็ดเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะ
เออตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะปู่
แต่ว่าโยมจะแปลเป็นอะไรก็ มันก็แล้วแต่บุญเด้อ
ค่ะ
เออ แบบนั้นก็อย่างว่าแล้วมันแล้วแต่บุญวาสนา อยากให้ญาติโยมถูกหมดทุกคนนั่นแหละมีเงินทองเก็บไว้ใช้เลี้ยไอ้ไว้ใช้ตัวเองนั่นแหละ
ค่ะ อ๋อ
เออ ถูกมากก็ดีถูกน้อยก็ดีเหมือนกันให้ถูกหมดทุกคนนั่นแหละ
ค่ะ
ถ้ามีบุญวาสนาก็ถูกนั่นแหละ เออ
ค่ะปู่
เนี่ยให้โชคดีพรุ่งนี้โชคดีทุกหมดทุกคนนั่นแหละเด้อ
ค่ะปู่
ถ้า ใครติดตามโยมละอองก็ติดตามโยมละอองไปเรื่อยๆ
ค่ะ
เออก็หลวงปู่ก็ไปลงช่องโยมละอองนั่นแหละไม่ลงช่องไหนหรอก
ลงช่องเดียวเนาะปู่เนาะ <laughs> ค่ะ
ช่องเดียวลงช่องเดียวเออ ไม่ไม่ไม่ไปลงหลายช่อง
ค่ะปู่
ลงช่องเดียวนั่นแหละ เออให้ญาติโยมถูก
อ๋อ
ให้สุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงทุกคนเด้อ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่านั่นแหละเด้อเจริญพรเจริญพร
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะปู่แอดก็ขอบคุณปู่มากๆเจ้าค่ะที่แบ่งปันตัวเลขความฝันให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะเจ้าค่ะ งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของปู่เข้าปังปังรวยรวยยกช่องนะเจ้าค่ะ
อ่า
ค่ะขอบคุณปู่มากเจ้าค่ะนมัสการเจ้าค่ะ